อ่ะเดี๋ยวเรามาดูหน่วยภาพยนตร์นะครับดำรงภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ขึ้นจอนะครับ ดำรงภาพยนตร์นะครับมาดู แหมโน่นแหละครับรถหนังสวยงามทีเดียวครับดำรงภาพยนตร์นะครับ อ่ะวิ่งไปโน่นแล้วครับกับโครงจอนะครับ ดำรงภาพยนตร์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับดำรงภาพยนตร์นะครับตู้ กำลัง กลางจอนะครับคุณผู้ชมมาดู ขุมกำลังนะครับของดำรงภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับ แม่เอ้าสวัสดีครับพี่โอ้มาเหมือนกันนี่ มามาไกลเหมือนกันนะเนี่ย
ชอบชอบชอบ
อ่ะอดุลเดชโปรเจคเตอร์เราก็มาครับวันนี้ มาเจอกันที่บุรีรัมย์อีกนะครับคุณผู้ชม
ไปทุกที่ที่มีงาน
แม่ไปทุกที่ที่มีงานฉายภาพยนตร์นะ แม่ดูเครื่องเสียงก็แม่สุดยอดเลยนี่
แรง
อือของแรงดำรงภาพยนตร์นะครับวันนี้เอาโปรเจคเตอร์มาลองด้วยไหมครับเนี่ยวันนี้
ใช่ครับ
อ๋อมาลองหน่วยไหนครับเนี่ย
แล้วพี่ของจอพี่ดำรงด้วยครับ
อ๋อจอนี้ด้วยเนาะ
ของมาตังด้วยครับ
อืมของมาตังด้วยนะ
ครับ
อ่ะดำรงภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมดำรงมูฟวี่นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าดูลำโพง แม่คาดว่าคืนนี้คงจะกระหึ่มแล้วครับนี่ ดำรงภาพยนตร์จอกี่เมตรครับคืนนี้
หกครับหกครับ
สิบหกเมตรนะครับคุณผู้ชมเนี่ยดำรงภาพยนตร์สิบหกเมตรครับคืนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับความแจ่มความสว่างโน่นแหละครับแม่ เท่เลยครับดำรงภาพยนตร์หนนรถภาพยนตร์อยู่ตรงโน้นนะครับคุณผู้ชมครับ แม่สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ดำรงภาพยนตร์บุรีรัมย์นะครับคุณผู้ชมเย็นๆแบบนี้ก็ตั้งโครงจอเรียบร้อยนะครับหนนรถภาพยนตร์อยู่โน่นเดี๋ยวเราไปดูหน่วยอื่นๆกันนะครับคุณผู้ชม นี่เจอพี่อดุลเดชโปรเจคเตอร์ครับมาด้วยครับวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูหน่วยอื่นๆกันนะครับคุณผู้ชมครับ